เพื่ออนาคตนะจ๊ะ อืม อืม
เป็นยังไงพี่น้อง สวยแล้วบ่พี่น้อง ปากใหญ่ใหญ่เนาะเปลืองลิปสติกขนาดพี่น้อง
<laughs> หน้าพ่อใหญ่หลีคือบ่ขาวคือพ่อใหญ่ก้อยวะ
บ่ขาวแต่เดี๋ยวเขาสิโอบอีก อืมสอแขกเลยเว้ย
จมูกดูสันเป็นคม
เอาวงดูให้มันดำวงหมองข่อยวงเนี่ยมันเนี่ยดูดูดู
มุ่งยังไง
ทาแป้ง
เข้าไปหาเมียล้างหน้าแหน่เด้อนั่น มันสิตื่น <laughs>
ต่างบ่ร้อนนะ
มื้อนี้มัดแกะเนาะ
ลมเย็นดีดีว่ะ
อืม
อยู่
กางเต็นท์นอนอยู่ข้างนอก
อันนี้ก็บ่ดำ
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว แล้วมาปิดประตู
แต่แต่ว่าย่านผีแล้วมันสิเป็นยากไปเนาะลงไป
เขาสิย่างมาเบิ่งเจ้าเด้พ่อใหญ่ก้อยบัดนี้ <laughs>
สูมีกบเรา มีกบเรา เอ้าเอาอีกด้วย เอ้ามันมีสีดำจบเลยแม่นบ่ คือว่ามีมีดเหลาอะ ที่ได้ซื้อฮอตกบผู้ได้น่ะเนาะ ก็ไปนะ
มีดคัตเตอร์เลยแบบมีดคัตเตอร์มันเหลาไป เจ้าไปเอาใส่มา
โอ้ย หักอีกแล้วสู
มีคัตเตอร์ไหม มามี
ลาดสนิทกันเลยล่ะ เอาเงินเอาทองกันมาเอาตัวนี้ได้น่ะเราก็บ่ได้ว่ากัน
ไปเอาโทรศัพท์ไปนั่งให้หลับ
แม่
สะอ่อนบ่พี่น้อง
เฮ็ดคิ้วคืออีนั่นแหม อันพิมพ์นาคำไฮนั่นแหมเห็นบ่
เดี๋ยวมื้อรุ่นก่อน
<laughs> เออ
อยู่ใกล้บ้านเจ้าบ่
มันอยู่นาคำไฮแต่งอยู่กูเล่นกี่บ้านมันก่อนแต่ง
เด้
ห่างกันประมาณ
พาตุข่อยไปจักเที่ยวแหน่เด้อ
ว่าแม่นเกือบห้าโลอยู่บ่
อะไร
เด้
เออ เออ
แม่นบ่
อืม เบิ่งเด้อพี่น้องนี่เบื้องหลังพี่น้อง <laughs>
ไม่รู้จะอีแตงเป็นบ้ามันเขา
ปนติปานนี่บ่อยากนอนเลยว่านอนหัวแต่ตื่นวั่งแลงนี่ อยู่ฮอดตีสามก็ได้บัดนี้
ผมดำแม่ ปวดหัวมันเป็น เมียก็สิว่าเสียเส้นน้ำพญาลีเลยโอ้ลืมอีกแล้วพ่อย
อิหยังล่ะ
ลืมขนตา
โอ๊ย
บ่ข้อยเห็นอยู่ข้อยเห็นอยู่ข้อยแต่งส่ำนั้นข้อยเลยบ่ได้ถามว่าเอาขนตาบ่
ลืมซื้อขนตา เออมื้อยื้อตาเออ
เป็นตารางยากแต่พี่น้อง ลากออกมาล่างมือนี่
เธอไม่สีตาพี่น้องรับตาดู
ยังบ่ทันแล้วเดะ <laughs>
ว่าท่านใจเจียมือสุดตุ้ย
เฒ่าแก่มาเราก็เฮ็ดเพื่อลูก
กูบ่มาซื่อๆแล้วว่าเจ
บ่มาซื้อเดี๋ยวจ้างบ่เลยสิมา
อืม
เฮ็ดกูคักปานนี้ติ
นี่กูคาดปานนี้ว่าเจ
จ้างแล้วบ่มาซื้อๆได้อพี่น้อง อันนี้งานซอย
อืม
งานซอยพี่น้อง
อืม งานฟรีงานบ่ฟรีพุ่นเด้อ
ส่งแหลกๆซอยสักวันเหรอครับ เอ้ยล่ะจ้า
จะหลงคักนี่แหละเนาะ จะหลงคักนี่
โอ้ยกั้นมาดิ
โบ๊ย ซานดังแหม
เจอเอาซ่านอย่างที่ข่อยบอก ว่ามันสิทธิ์ผมคือแท้
สวัสดีบอบเนาะ
โอ้มีสีดำที่พอยังก่อนเนาะ เป็นหูดังมาเนี่ย หูดังมา มันมีสีดำที่ตัวสีนี้แต่ก่อน
เชื่อ
มันสีดำคือ
แต่ก็เคยผมยาวเด้
งั้นต้องยิง
เซ็กซี่เลยจ้ะ
มันเจ้าเลยเนี่ย
โอ๊ย มาคือแท้บัดนี้พ่อใหญ่ก้อย
เอาเจ้าคือคือแต่ว่าอยู่ก่อน